วัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Pompom Diarys อีกแล้วนะคะ วันนี้หน้าสดมาคุยกับทุกคน เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะ ประสบการณ์การรักษาสิวนะคะ ด้วยตัวเองเนี่ยมาเป็นเวลาเกือบเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ จะมาดูกันเนาะว่าเรา
ใช้อะไรบ้างนะคะ ไปทำอะไรมาบ้างเข้าคลินิกไหมกินอาหารเสริมไหมใช้สกินแคร์อะไรบ้างนะคะ สิวถึงได้หายไวขนาดนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราไปแพ้ทรีทเมนต์ตัวหนึ่งจากคลินิกนึงมาเนาะมันเป็นทรีทเมนต์ที่อาจจะไม่เหมาะกับเรานะคะมันก็เลยทำให้ผิวของเราเนี่ยอักเสบขึ้นแล้วก็สิวเห่อขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่า
เห่อแบบนี้เลยนะ แบบเห่อหนักมาก ผิวมันแพ้แล้วมันอักเสบ แล้วก็สิวอักเสบเนี่ยก็ขึ้นแบบอีกวันหนึ่งอ่ะคือขึ้นพึบเดียวขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นมาตลอด สอง อาทิตย์ให้หลังนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาแชร์นะคะ ห้า item นะคะ ที่เราใช้รักษาสิวที่เราใช้ดูแลตัวเองนะคะ มาตลอด หนึ่ง เดือนเนาะให้ผิวของเราเนี่ยจากแบบนี้กลายเป็นแบบนี้ได้นะคะ ก็คือแบบวันนี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยก็คือครบ สามสิบ วันพอดีนะ ไอเทมแรกนะคะ ไม่ใช่ไอเทมมาแบบเป็นตัวเป็นตนนะคะ แต่ว่าเป็นไอเทมแรกที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปหา ก็คือไปพบแพทย์ผิวหนังทุกคนก็คือไปหาหมอก่อนเลยนะคะ ว่าเฮ้ยแพ้แบบนี้มันคืออาการแพ้จากอะไร มีสาเหตุจากอะไรนะคะ แก้ยังไงได้บ้างนะคะ
ตัวป้อมเองเนี่ยอยู่เชียงใหม่นะคะ ก็จะมีแพทย์ผิวหนังประจำตัวที่เรามักจะไปหาเขาบ่อยๆ เวลาที่แบบเออเกิดอาการแพ้เกิดอาการพัง แล้วก็เป็นคุณหมอที่รักษาสิวเรื้อรังของเราเนี่ยให้หายขาดได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นพี่หมอต่อนะคะ จาก Skin Dream Clinic เนาะถ้าใครอยู่เชียงใหม่นะคะ ก็แวะไปหาพี่หมอได้นะคะ ถ้าใครอยากจะปลดล็อกตัวเองนะคะ อยากจะเข้าใจว่าเออสิวมันเกิดจากอะไร สิวของเรามันเกิดจากอะไร มีต้นตอมาจากอะไร แก้ได้ไหมใช้เวลานานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แนะนำนะคะ ให้ไปพบแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางนะ ให้คุณหมอช่วยดูให้นะคะ บอกเลยว่าชีวิตจะง่ายขึ้นมาก
ไอเทมที่สองนะคะ ก็คืออาหารเสริมนะคะ เราก็ไปหาอาหารเสริมเนี่ยมาทานเพื่อช่วยให้ผิวของเราเนี่ยสามารถฟื้นฟูได้ไวขึ้นเนาะ
ซึ่งมันเป็นจังหวะเหมาะพอดีที่คนแบบ ดี เอ็ม เยอะมาก ดี เอ็ม แตกแตนมาก คือคนชอบทักมาถามเราเนาะว่าเคยกินยี่ห้อนี้ไหมเป็นยังไงรีวิวให้หน่อยสิลองให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง ดี เอ็ม ถามถึงยี่ห้อเนี้ยเยอะมาก คนถามเยอะมากทุกคน เราเชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยิน ทุกคนต้องเคยเห็นผ่านตา คือน้องกอรี่นั่นเองค่ะ ดังมากๆ เชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ เคยได้ยินชื่อเขา เคยเห็นหน้าเขามาอยู่แล้วเนาะ หลายๆคนก็แบบ เฮ้ย มันดีจริงไหม การตลาดหรือเปล่า อะไรยังไง ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ แบบเฮ้ย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ คือเขาดังในเรื่องของการงัดผิว กู้ผิวจากการเป็นสิวให้ผิวกลับมาแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาดังเรื่องนั้นมากๆนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ ไม่ ไม่ได้มีโอกาสได้ลองเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เป็นสิวแบบหนักขนาดนั้นนะคะ พอประจวบเหมาะปุ๊บ เป็นสิวหนักปุ๊บ แพ้ปุ๊บ สิวอักเสบขึ้นเต็มหน้าปุ๊บ
กดเลยค่ะ เอามาลองให้ดูเลยค่ะ จะได้รู้ไปเลยเนาะว่าเออ สรุปมันงัดจริงไหม
ได้ผิวกลับมาแข็งแรงจริงๆไหมอะไรยังไงนะคะ ก็คือกดมาลองให้ทุกคนดูเลย อันนี้ก็คือหมดไปแล้วเนาะ อันนี้ตอนนี้ก็คือกำลังกินอันนี้ได้มาอีกประมาณครึ่งซองนะคะ
ก็คือเขาจะมาเป็นคู่หูดูโอแบบนี้นะคะ อันนึงเป็นคอลลาเจน อีกอันนึงเป็นวิตซีนะคะ
พูดถึงน้องคอลลาเจนก่อนนะคะ ก็คือน้องซองชมพูนะ คอลลาเจนที่เขาใช้เนี่ยเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะ เป็นคอลลาเจนที่โมเลกุลเล็กที่สุดนะคะ สามารถดูดซึมไปใช้ได้เกือบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นคอลลาเจนใน type ที่เหมาะกับการทานไปเพื่อดูแลผิวโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นคอลลาเจนที่สกัดจากปลาที่ดีที่สุดด้วยนะคะ อย่างที่เราเคยบอกเนาะว่าการทานคอลลาเจนนะคะ ควรทานอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะคะ
ซึ่งใน หนึ่ง เม็ดเนี่ยบรรจุคอลลาเจนอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ มิลลิกรัมนะคะ เขาให้ทาน สี่ เม็ดเนี่ยเราก็จะได้คอลลาเจนประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันเนาะ ซึ่งมันเป็นคอลลาเจน dipeptide อยู่แล้วนะคะ สามารถดูดซึมได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ แล้วก็สกัดมาจากปลาสายพันธุ์ที่ดีที่สุดด้วยนะคะ เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ไม่ผสมแป้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทานได้ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปริมาณคอลลาเจนที่เขาให้มานะคะ ซึ่งอย่างที่เราเคย inform ทุกคนไปตั้งแต่แรกเนาะ คอลลาเจนเนี่ยเห็นผลในเรื่องของ texture ผิวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ แนะนำให้ทานกับเจ้าตัววิตามินซีนะคะ ซองสีส้มนี้เป็นวิตามินซี วิตามินซีที่เขาให้มาเนี่ยเป็น Acerola Cherry นะคะ ห้าร้อย มิลลิกรัม แล้วก็มีวิตามินซีสังเคราะห์เนี่ยอีก สามสิบห้า มิลลิกรัมนะคะ มี Tomato Extract อีก สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มี Orange Complex อีก เก้าสิบหก มิลลิกรัมนะคะ หลักๆรวมๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือให้วิตามินซีที่เข้มข้นมากสูงมากนะคะ อย่าง Acerola Cherry เนี่ยเข้มข้นกว่าวิตามินซีสังเคราะห์หรือว่าเข้มข้นกว่าวิตามินซีจากส้มเนี่ยมากถึง สามสิบ เท่าเลยนะ
ซึ่ง Tomato Extract ที่เขาเลือกให้มานะคะ เป็น Tomato Extract ที่ให้ไลโคปีนสูงมาก เข้มข้นมาก เข้มข้นกว่าวิตามินซีเนี่ยแปดสิบ เท่าเลยนะคะ เพราะว่าเขาส่งตรงจากแลบจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ อันนี้คือ work มากๆนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือวิตามินซีเนี่ยเขาเป็น cofactor ในการสร้างคอลลาเจน จำได้ใช่ไหมคะ เราเคยบอกทุกคนไปแล้วนะว่าวิตามินซีเนี่ยสำคัญมากๆในการสร้างคอลลาเจนนะคะ การทานวิตามินซีเสริมเข้าไปนะคะ จะช่วยดูดซึมคอลลาเจนนะคะ จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ช่วยให้กระบวนการสร้างคอลลาเจนของเราเนี่ยเป็นไปได้ง่ายแล้วก็ไวมากขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทาน Tomato with C ถุงนี้นะคะ นอกจากจะได้ประโยชน์พื้นฐานของวิตามินซีเหมือนวิตามินซีทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากการทำลายจากแสงแดดใช่ไหมคะ เป็น antioxidant เป็น anti aging ได้ดีด้วยนะคะ ก็ยังได้ในเรื่องของการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยจะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังได้ประโยชน์จากไลโคปีนสายพันธุ์สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูใส ดู glow ดูเล่นแสง ดูแข็งแรงขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์จากการทานวิตซีถุงนี้เลยนะคะ พอมันทานคู่กันกับเจ้าคอลลาเจนเนี่ย มันก็เลย boost การทำงานได้ดีมากเนาะ อย่างที่บอกนะว่าวิตามินซีหรือว่า Tomato Extract เนี่ยช่วยให้คอลลาเจนที่ทานเข้าไปเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ก็คือเหมือนเป็นวิตามิน boost ผล วิตามินเร่งผลอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ คอลลาเจนที่เราทานเข้าไปเนี่ยก็จะไม่เสียเปล่าเนาะ ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนธรรมชาติในร่างกายได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทานคู่กันนะคะ ก็จะให้ผลได้ดีกว่าการทานเดี่ยวๆนะคะ อันนี้ป้อมทานมาหนึ่งเดือนนะคะ สังเกตได้เลยว่าเออผิวเนี่ยลื่นขึ้นจริงนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทานคอลลาเจนเข้าไปเนาะ ยังไงผิวเนี่ยก็ต้องลื่นขึ้นจริงๆอยู่แล้วแหละ
แล้วเรารู้สึกว่าระยะเวลาการรักษาสิวของเราเนี่ยมันลดลงมากๆนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสิวขนาดนี้แพ้หนักขนาดนี้สิวอักเสบขึ้นแบบเรื่อยๆขนาดนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาเนี่ยประมาณแบบสองเดือนเป็นต้นไปใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือในหนึ่งเดือนเนี่ยมันดีขึ้นมากๆนะคะ คอลลาเจนหรือว่าวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยสามารถตอบสนองต่อการรักษาได้ดีขึ้นนะคะ ผิวแข็งแรงได้ไวขึ้นเนาะ แล้วก็กลับมามีสุขภาพที่ดีดูเปล่งปลั่งดูออร่าแบบเนี้ยได้ไวขึ้นนะคะ น้องเขาเป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ ขนาดเล็กกว่าแคปซูลทั่วไปนิดนึงนะคะ ทำให้ทานง่ายมากขึ้นนะคะ
ในหนึ่งซองเนี่ยจะมี ห หกสิบ เม็ดนะคะ อย่างละ หกสิบ เม็ดเนาะ ช่วงไหนเนี่ยอยากจะกู้ผิวงัดผิวนะคะ ก็คือให้ทานอย่างละ สี่ เม็ดนะคะ ก็คือรวมกันเป็น แปด เม็ดต่อวันเนาะ หนึ่งซองเนี่ยมี หกสิบ เม็ดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะทานได้ประมาณ สิบห้า วันนะคะ คือเราเป็นคนกินยายากมากทุกคน แต่ก็ต้องกินทีละเม็ดอยู่ดีนะ
เหมือนแคปซูลมันลื่นๆอะเนาะ มันเลยกินง่ายขึ้นกลืนง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เม็ดไม่ได้ใหญ่เกินไปเนาะ ก็เลยไม่ได้แบบมีความ panic attack ในเรื่องของระยะเวลาหวังผลนะคะ แต่ละคนไม่เท่ากัน
อย่างป้อมเองเนี่ยเริ่มเห็นผลว่าแบบผิวลื่นขึ้น ผิวดูแข็งแรงขึ้นเนี่ยก็คือใน สอง อาทิตย์แรกแล้วนะคะ พอทานมาครบ หนึ่ง เดือนเนี่ยผิวมันเลยตอบสนองได้ค่อนข้างดีขนาดนี้นะคะ ในส่วนของคนที่ไม่เคยทานมาก่อนนะ อาจจะต้องให้เวลาน้องเขามากกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือว่าอาหารเสริมใดๆนะคะ ต้องให้เวลาเขาในการ develop ในการ heal นะคะ ทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่มีทางที่จะแบบเห็นผลเลย เห็นผลทันตาข้ามคืนใดๆนะคะ ไม่มีทางนะคะ
เวลาเราจะพิจารณาซื้อหรือว่าพิจารณาลองทานอะไรนะคะ อยากจะให้มันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง มีพื้นฐานวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ ให้ไปหาดูหาอ่านก่อนนะ อย่างกอรี่เนี่ย ป้อมหาดูหาอ่านก่อนเลยนะว่า
เออ อย่างคอลลาเจนเขาบอกว่าช่วยเรื่องผิวอ่ะ มันใช้คอลลาเจนสายพันธุ์ไหน ใช่ไดเปปไทด์หรือเปล่า เป็นสายพันธุ์ยังไง มาจากไหน นำเข้าจากไหนนะคะ อย่างวิตามินซีเนี้ยของกอรี่เนี่ย ก็ไปหาเลยว่า เออ เขาใช้วิตามินซีอะไร ใช้ อ๋อ ใช้ acerola cherry หรอ ใช้ไลโคปีนหรอ ใช้จากแลบสวิตเซอร์แลนด์หรอ อะไรเงี้ย ถึงค่อยตัดสินใจลองนะ ถ้าป้อมไปหามาแล้ว แล้วมันแบบไม่ได้มีข้อมูลอะไรรองรับขนาดเนี้ย ก็คือจะไม่ลองอยู่ดีนะคะ เวลาคนถามเข้ามาว่าเคยลองไหม ลองให้หน่อยหรืออะไรยังไงเงี้ย ถ้าเราไปหาข้อมูลมาแล้วมันน่าสนใจนะคะ ก็จะเอามาลองให้กันดูแบบนี้นะคะ
ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการทานมาตลอด หนึ่ง เดือนนะคะ อย่างที่บอกเนาะ เปลี่ยนจากแบบนี้นะคะ มาเป็นแบบนี้ได้เนี่ย นี่หน้าสดจริงๆนะคะ เนี่ยก็คือผิวเราดูแข็งแรงขึ้นมาก ผิวดูเล่นแสงกลับมาดูสุขภาพดีกลับมาดูอิ่มน้ำขึ้นนะคะ ในส่วนของการเป็นคอลลาเจนและวิตามินซีเนี่ยถือว่ากอรี่เนี่ยทำได้ดีมากๆนะคะ หมวดที่สองก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือในหมวดของอาหารเสริมนะคะ ในหมวดที่สามนะคะ ก็จะเป็นสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวโดยเฉพาะเนาะ เพราะผิวเห่อแพ้แดงขนาดนั้นนะคะ
Fresh นะคะ ตัวนี้เป็น Floral Recovery Calming Mask นะคะ ได้เป็นตัวแถมด้วยซ้ำทุกคน คือเราสั่งสกินแคร์จาก Sephora มาเยอะมากนะคะ แล้วตัวนี้ก็ได้เป็นตัวแถมมา
น้องเขาเนี่ยเป็น overnight mask นะคะ เป็น mask หน้าแบบ leave on เนาะ คือทาแล้วก็นอนได้เลยไม่ต้องล้างออกนะคะ ก็คือทาเหมือน moisturizer ได้เลยนะ คือเราแบบแสบหน้าเจ็บหน้าหน้าแดงคันยิบยิบเลยนะ แล้วเราก็มาร์กอันเนี้ยไป เช้ามาคือความแบบยิบยิบนั้นน่ะหายไปเลย ทุกคนมันดี น้องเขาเนี่ยมันชื่อ Floral ใช่ไหมคะ น้องเขามีสารสกัดจากดอกไม้ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้น ลดการอักเสบ
เช่นมี Passion Flower Oil นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิว แล้วก็มี Corn Flower ซึ่งน้องเขาจะช่วย soothing ผิวได้ดีมาก ผิวของเราเนี่ยสงบ แล้วก็มี Cherry Blossom นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของ texture ผิวของเราเนี่ยให้ดูเรียบเนียนมากขึ้นนะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมี Squalane ซึ่ง Squalane เนี่ยเป็น hydration ที่ดีมากๆนะคะ เป็น moisturizer ที่ดีมากๆนะ
กระปุกเนี้ย กระปุกเล็กๆ กระปุกเนี้ยช่วยในเรื่องของ soothing
Hydration นะคะ ช่วยในเรื่องของการปรับโทนสีผิวได้ด้วยนะ กระปุกเดียวอยู่เลยนะคะ แต่ว่าที่ชอบเลยเนี่ยที่เห็นผลแบบชัดเจนมากๆเนี่ยคือในเรื่องของการ soothing ผิว calming ผิว ช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆนะคะ
คิดว่าถ้าหมดเจ้ากระปุกเล็กเนี่ยต้องไปตำกระปุกใหญ่มาไว้แน่ๆนะคะ ชอบมากนะ เป็นไอเทมปลอบประโลมผิวที่เพิ่งค้นพบแล้วก็ชอบมากๆนะคะ หมวดที่สี่นะคะก็คือเป็นหมวดของการแต้มสิวนั่นเองค่ะ
เพิ่งเพิ่งเจอนะคะ เพิ่งไปเจอเขามาแล้วเราชอบมากๆนะคะ ก็คือน้องมิซูมิเลยทุกคน อย่างที่บอกเนาะว่าจังหวะที่เราเป็นสิวเนี่ยไปกรุงเทพพอดี ไม่ได้พกยาแต้มสิวใดๆไป ก็คือไปเดินวัตสัน แล้วก็มีไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยตั้งอยู่บน shelf เด่นมาก ก็เลยแบบเออ ลอง
อย่างหลอดสีฟ้าเนี่ยเป็นเจลแต้มสิวนะคะ ส่วนหลอดสีดำเนี่ยเป็นครีมพอกสิวนะคะ เป็นอารมณ์แบบ clay mask หรือว่ามาร์คโคนอะไรประมาณนั้นนะคะ
หลอดสีฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเจลแต้มสิวเปปไทด์นะคะ ช่วยให้สิวอักเสบ สิวแบบที่กำลังปะทุ สิวหัวช้าง สิวแดงๆ สิวใดๆนะคะ ได้เกือบทุกสภาพสิวเลยนะ ช่วยให้สิวเนี่ยยุบตัวไวขึ้นนะคะ เนื่องจากน้องเขามีไฟโตแซคคาไรด์นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการยับยั้งการเติบโตของสิวเนาะ ไอสิวที่มันแบบกำลังจะเบ่งบานเนี่ยมันก็ยุบตัวได้นะคะ สิวที่อักเสบแล้วเนี่ยก็อักเสบน้อยลงนะคะ ยุบตัวได้ไวขึ้นนะ ผ่านการทดสอบจากสถาบันผิวหนังแล้วเนาะว่าเออไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสารให้เกิดความระคายเคืองใดๆนะคะ ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็ work มากๆนะ อีกอันนึงที่ชอบนะคะก็คือเป็นโคลนมาร์คผิวนะคะ Sulfur Acne Clay นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ Sulfur นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้า Bio Sulfur สามเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันช่วยให้สิวของเราเนี่ยแห้งไวขึ้น หัวหลุดออกง่ายขึ้นนะคะ สิวผดต่างๆเนี่ยดูยุบตัวลงไวขึ้นมากๆนะคะ work มากนะ ใช้คู่กันคือดีมากๆนะคะ ถ้าใครอยากลองนะคะ ก็ลองไปหาซื้อจากเซเว่นก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าเซเว่นมันมีแบบซองขายใช่ไหมคะ แล้วค่อยไปซื้อแบบหลอดที่วัตสันก็ได้ค่ะ
หมวดสุดท้ายนะคะก็คือบำรุงก็แล้ว เข้าคลินิก พบแพทย์ ทานอาหารเสริม ปลอบประโลมผิว แต้มสิวใดๆแล้วนะคะ สิ่งสุดท้ายห้ามลืม ห้ามเด็ดขาด ไม่งั้นที่ทำมาทั้งหมดคือศูนย์ ศูนย์เปล่าเลยนะคะ ก็คือกันแดดนั่นเองค่ะ กันแดดสำคัญมาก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 ที่สุดนะคะ
ส่วนตัวนะ หากันแดดมาทั้งชีวิต หามานานมาก พลิกแผ่นดินหา ให้เขาเท่านั้น
เป็นกันแดดที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ
ถ้าตอนเช้าไม่อยากจะแบบ layer อะไรหลายสิ่ง หรือว่ารีบไม่อยากจะแบบมาทาหลายๆอย่าง ทามอยเจอไรเซอร์ ทาเซรั่ม ทากันแดดอะไรเงี้ย อยากจะแค่ล้างหน้าแล้วทากันแดดออกไปได้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยตอบโจทย์มาก เพราะว่าเขามีทั้งสารให้ความชุ่มชื้น สารปลอบประโลม แล้วก็สารกันแดดในหลอดเดียว ป้อมชอบมาก เขาให้มันแน่นขนาดเนี้ย เนื้อควรจะหนัก เนื้อควรจะเหนียว เนื้อควรจะเหนอะ เนื้อควรจะทายาก ไม่เลย เนื้อดีที่สุดเท่าที่เคยทามา เนื้อดีมาก เหมือนแค่ทามอยเจอไรเซอร์ แล้วก็ได้กันแดดไปด้วย
จึ้งมากนะคะ ต้องบอกว่า
เขาให้กันแดดเนี่ยมาถึง เจ็ด ตัวด้วยกันนะคะ ให้สารกันแดดเนี่ยมา เจ็ด ชนิดครอบคลุมทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี เลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังให้สาร antioxidant มาเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ให้สารที่เป็นสารให้ความชุ่มชื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น shea butter squalane ceramide triglyceride คอเลสเตอรอลให้มาเยอะมากๆนะคะสำหรับการเพิ่มความชุ่มชื้นเพียงพอมากๆ ยังไม่พอใครเคยได้ยินว่า Physiogel ดังในเรื่องของ เอ ไอ ครีมนะคะ ก็คือไอครีมหลอดแดงนั้นน่ะที่ช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิว ดังมากในเรื่องของการปลอบประโลมผิว
สารตัวเดียวกันนะคะ ก็คือเจ้า พี อี เอ เนี่ยอยู่ในนี้ด้วย เป็นทั้ง moisturizer เป็นทั้งปลอบประโลม เป็นทั้ง soothing แล้วก็เป็นทั้ง sunscreen ด้วยหลอดเดียวครบ รักรักไม่ไหวลดไม่ไหว
อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะที่เราใช้มานะคะ ตลอด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาแล้วผิวของเราเนี่ยพัฒนาได้ไวฮิวตัวเองได้ไว แล้วก็ดีขึ้นได้ไวขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็เลยเอามาแชร์กันเนาะดูแลให้มันครอบคลุมนะคะ ตั้งแต่ต้นเหตุคืออะไรไปพบแพทย์เลยนะคะ อย่างที่สองก็คือบำรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือว่าสกินแคร์ใดๆนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือป้องกันเนาะเอาให้มันครบจบครอบคลุมนะคะ ผิวของเราเนี่ยมันมีหลายชั้นเนาะผิวใหม่เนี่ยมันเกิด แล้วก็จะค่อยๆขยับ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 ขึ้นมาเนี่ยเป็นผิวใหม่เนี่ยใน ยี่สิบแปด วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เวลากับวงจรเหล่านี้หน่อยนะคะ
ให้เวลาผิวของตัวเองเนี่ยได้รักษาตัวเองตามขั้นตอนตามกระบวนการธรรมชาติของเขาดีกว่านะคะ แล้วก็การทานอาหารเสริมหรือว่าการใช้สกินแคร์ใดๆนะคะ ต้องใช้อย่างถูกวินัยใช้ให้ถูกวิธีแล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยใช้ให้มันต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นผลในระยะยาวเนาะ
อันนี้ก็เป็น ห้า หมวดหมู่นะคะ ที่เราใช้มาตลอด หนึ่ง เดือนเนาะที่เปลี่ยนผิวของเราจากแบบนี้มาเป็นแบบนี้ได้นะคะ ภายใน หนึ่ง เดือนเลยนะคะ อ่าซูมให้ดูกันสดๆเลย
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นสิวอยู่ไม่ว่าจะเป็นสิวเรื้อรังนะคะ หายได้แน่ๆนะคะ พบแพทย์เลยหายได้แน่ๆนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสิวเป็นผื่นเป็นแพ้ไปอุบัติเหตุอะไรมานะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ หายได้แน่นอนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ อยากจะให้ลองอาหารเสริม ลองสกินแคร์ ลองแต่งหน้า หรือว่าลองอะไรใดๆนะคะ คอมเมนต์คุยกันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย